สวัสดีค่ะทุกคน เรนจังสวัสดีค่ะก่อน สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ <laughs> สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเราก็ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะจะมาเล่า เรื่องแผ่นดินไหวให้ฟังเมื่อคืนนะคะทุกคน เมื่อคืนแผ่นดินไหวเวลา ห้าทุ่มเจ็ดนาทีตามเวลาท้องถิ่นของญี่ปุ่นนะคะ คะเรนจังกับแม่ก็นอน <laughs> อยู่บนเตียงนะคะ แล้วก็เกิดแผ่นดินไหวขึ้นมาสั่น ตุ๊ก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  <laughs> แล้วแม่ก็รู้สึกแล้วแม่ก็ตื่นขึ้นมานะคะ ปกติอยู่ที่ญี่ปุ่นนะคะ แผ่นดินไหวนี่คือเกิดตลอดเวลาก็คือเป็นเรื่องปกติของเขาไปแล้วนะคะ มันมันก็จะเป็นในลักษณะของ เหมือนฝนตกฟ้าร้องอย่างนี้นะคะ คือคนที่นี่เขาค่อนข้างที่จะ อ่าเป็นเรื่องปกตินะคะของเขานะคะ แต่เมื่อคืนนะคะ แผ่นดินไหว ไหว รุนแรงแล้วก็ นานด้วยนะคะทุกคน เป็นครั้งแรกของปีแล้วก็เป็นครั้งแรกที่มาอยู่ที่ญี่ปุ่นที่เกิดแผ่นดินไหวแรงขนาดนี้นะคะ เมื่อคืนแม่คะเรนจังนะคะ ก็ อุ้มคะเรนจังลงมาจากเตียงนะคะ ก็ตอนแรกก็นอนอยู่ นอน ดูสถานการณ์ว่าจะหยุดหรือเปล่า ไม่หยุดนะคะทุกคน นานประมาณสัก สองสามนาทีได้มั้ง สามนาทีได้มั้งเนี่ย สามสี่นาทีได้มั้ง ประมาณนี้นะคะ ก็สั่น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  แม่คะเรนจังก็หอบคะเรนลงมาใต้โต๊ะเลยค่ะทุกคน <laughs> คือด้วยความกลัว คะเรนจังก็นอนอยู่ใช่ไหมคะคะเรนจังก็อิดอิดยูบีคะเรนจังก็กินนิ้วอยู่สลีปนะคะคะเรนจังก็กินนิ้ว อ่ะอ่ะดูดูกล้องกับแม่กับเออกินนิ้วแบบนี้นะคะคะเรนจังก็หลับตา แล้วคราวนี้แม่แม่คะเรนจังก็อุ้มลูกลงมาค่ะ ลงมาใต้เตียงนะไอ้ลงมา ใต้โต๊ะนะคะคะเรนจังก็นอนอยู่ พอสถานการณ์มันคลี่คลายใช่ไหมคะเรนจังก็งงงอยู่ว่า เอ้ย เรามาอยู่ตรงนี้ได้ยังไงใช่ไหม อ่า แม่คะเรนจังก็พอสถานการณ์คลี่คลายนะคะ แม่คะเรนจังก็หัวเราะตัวเอง หอบลูกลงมาใต้เตียงคะเรนจังเห็นแม่หัวเราะคะเรนจังก็หัวเราะกับแม่นะคะ เออสถานการณ์เนาะ ก็แผ่นดินไหวนะคะ ขนาด เจ็ดจุดหนึ่ง ตามข่าวนะ ครั้งแรก ครั้งแรกนี่จะเป็น เจ็ดจุดสอง เนาะ เจ็ดจุดสอง เมกะจูด แล้วก็ความลึกลงไปใต้ทะเลนะคะ ห้าสิบ พื้นที่ที่แผ่นดินไหวน่ะอยู่นอกชายฝั่งของอ่าไหนนะอยู่นอกชายฝั่งของจังหวัด fugushima นะคะอยู่ อยู่อยู่อยู่ในอ่าวอยู่ในทะเลนะคะคือแผ่นดินไหวจุดศูนย์กลางอยู่ที่ทะเลค่ะ พื้นที่ที่ได้รับผลกระทบก็ เกือบครึ่งครึ่งประเทศกันเลยกัน มีไฟฟ้าดับด้วยค่ะทุกคนเก้าจังหวัดก็คือมีโตเกียวนะคะอิบารากิโทจิกิกุมะไซตามะชิบะคานากาวะนะคะยามานาชิชิสุชิสึโอกะนะคะชิสึโอกะนี่คือเป็นจังหวัดที่ตั้งของฟูจินะคะ แล้วก็ไฟฟ้านี่ดับประมาณมากกว่า แปดแสน แปดแสนสามหมื่น ครัวเรือนกันเลยทีเดียวนะคะก็ถือว่าเป็น แผ่นดินไหวที่รุนแรง รุนแรงมากเลยนะคะ ในรอบที่เรามาอยู่ที่ญี่ปุ่นนี่คือยังไม่เคยสัมผัสแบบ รุนแรงแบบนี้นะคะแล้วก็เขาบอกว่าให้เฝ้าระวังที่จะเกิด after shock นะคะ ในหนึ่งสัปดาห์นี้นะคะ ก็ยังให้เฝ้าระวังนะคะ แต่ว่าก็ยังไม่มีรายงานการเสียชีวิตนะคะก็จะมีรายงานว่ามีคนเกิด อุบัติเหตุอยู่อย่างนี้นะคะ ดูข่าวเมื่อเช้านะคะก็มีบ้านเรือนอาคารเสียหายเยอะแยะมากมายค่ะทุกคนก็ รู้สึก เอ่อ สงสารอยู่เนาะคนญี่ปุ่นที่ เกิดประสบปัญหาภัยพิบัติแผ่นดินไหวอย่างนี้นะคะคือแผ่นดินไหวที่ญี่ปุ่นนี่คือไหวตลอดแล้วก็ไหวเกือบจะทุกวันเลยค่ะขึ้นอยู่ที่จะไหวไหวขนาด รุนแรงไหมหรือไม่รุนแรงอย่างเงี้ยนะคะคือไปเช็คตามแอปแผ่นดินไหวเนี่ยคือเกิดเกือบจะทุกวันเลยนะคะแผ่นดินไหวที่ญี่ปุ่นเพราะว่าญี่ปุ่นนี่เป็นประเทศหมู่เกาะนะคะ ก็ค่อนข้างที่จะเกิดแผ่นดินไหวบ่อยเนาะแต่ว่า เราก็ ป้องกันนะคะไม่ใช่ป้องกันแล้วก็เตรียมมือเตรียมเตรียมความพร้อมให้ เตรียมความพร้อมรับมือกับสถานการณ์ทุกเมื่อนะคะ อยู่ที่ญี่ปุ่นก็จะมี สถานสถานที่หลบภัยพิบัติอย่างเงี้ยค่ะก็หากเกิดแผ่นดินไหวเขาก็จะอพยพผู้คนไปอยู่ในสถานที่ที่เขาจัดเตรียมให้นะคะก็ ต้อง เตรียมตัวเนาะก็ตื่นตัวอยู่ตลอดเวลานะคะ <laughs> อยู่ที่นี่คือมีความตื่นเต้นอยู่ตลอดเวลา <laughs> แต่ไม่ว่ายังไงเนาะคือคนเราถ้ามันจะแบบว่า จะไปจะเดสบอลเลยคือพูดง่ายๆอยู่นอนอยู่เฉยๆก็ไปแล้วค่ะก็ เราก็ ก็ถามว่ากลัวไหมก็ ก็ มีความกลัวตื่นเต้นตื่นเต้นตื่นเต้น ตื่นเต้นกลัวๆอยู่แต่ก็เหมือนว่าเนาะคนเราถ้าจะไปยังไงก็ไปค่ะ <laughs> ค่ะก็มาแชร์ประสบการณ์ให้ฟังนะคะ เมื่อคืน <laughs> ยังไงก็ขอให้ทุกคนอยู่รอดปลอดภัยนะคะ อยู่รอดปลอดภัยทุกคนทุกชีวิตเนาะ <laughs> ค่ะ ยังไงก็ มีอะไรจะมาเล่าให้ฟังใหม่นะคะ เราไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบายค่ะ แล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ